ฟุตบอลต้องอาร์ตคอนเนอร์ @ACN 545
3ตัวชวนจากความจำวันนี้ครับมาครับวันนี้กลับมาพบกันเนาะในวันหยุดสุดสัปดาห์ครับก็กลับสวัสดีทักทายทุกท่านที่ติดตามด้วยละกันครับก็หลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโอ้โหเกิดการพลิกล็อกกันพอสมควรเลยเนาะสำหรับคู่ใหญ่ๆนะครับซึ่งสำหรับหน้าช่องเราเนี่ยก็อาจจะมีสะดุดกันบ้างนะครับซึ่งก็ต้องน้อมรับแต่โดยดีนะครับอย่างที่บอกเนาะผมชัดเจนตรงไปตรงมาอยู่แล้วหวานบอกหวานไม่หวานบอกไม่หวานนะครับ ก็วันนี้ไม่เป็นไรขอทบต้นทบดอกให้พี่น้องใหม่แล้วกันครับเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยมาไม่รอช้าละก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับแล้วก็ฝากชมรมด้วยใครที่อยากติดตามมากกว่านี้เดือดกว่านี้ก็สามารถมาติดตามได้นะครับที่ใต้เม้นเลยส่วนใครมาจาก TikTok ก็ใต้รูปโปรไฟล์แล้วกันครับสกิดมาได้เลยเนาะเมื่อวานนี้ก็ยังฉายแววให้เห็นอยู่เนาะสำหรับ signature เราเนี่ย4ออเดิร์ฟนะครับมาวันนี้ก็พร้อมไปต่อครับก็ขอพูดแบบกระชับสั้นๆได้ใจความเลยแล้วกันเนาะ ออเดอร์แรกเนี่ยไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่เลยเนาะระหว่างวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับวันนี้จะเปิดดินทานพบสาริกาดงนิวคาสเซิลครับก็สำหรับ2ทีมนี้เนี่ยอาจต้องบอกก่อนครับว่าจริงๆเนี่ยคือถ้าเทียบเรื่องฟอร์มมาเนาะสำหรับนิวก็ดีกว่าคมกว่าตลอดอยู่แล้วนะครับซึ่งฟอร์มเนี่ยชื่อชั้นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้บอลเนี่ยค่อนข้างพลิกนะก็ต้องบอกก่อนว่าอย่าประมาทนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงครับสำหรับนิวตอนนี้เนี่ยคือฟอร์มภาพรวมดีกว่าจริงครับแต่ว่าด้วยการที่เล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยผมมองว่ายังเป็นจุดอ่อนสำหรับพวกเขาเนาะคือถ้าเล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ยอาจจะไม่ปฏิเสธมุมที่จะปิด job เลยนะครับแต่ว่าเล่นนอกบ้านนะครับวันนี้ก็เหนื่อยหน่อยแล้วล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งแพ้มาด้วยนะครับแพ้กับแมนซิตี้นะครับแล้ววันนี้เจอวูฟซึ่งวูฟเนี่ยฟอร์มภาพรวมอาจจะไม่ดีโอกาสตกชั้นสูงมากครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยเขาก็ถือว่าดีขึ้นมากๆแล้วก็เป็นทีมหนึ่งที่เกมในบ้านเนี่ยยังพอที่จะวางใจได้นะครับถึงแม้ว่าในเรื่องของกำแพงวันนี้มันอาจจะเอียงนิวคาสเซิลก็จริงครับแต่เชื่อว่าวันนี้เนี่ยจะเกิดการพลิกล็อกเกิดขึ้นครับสำหรับวูฟวันนี้เชื่อว่ามีแต้มสักแต้มหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเอียงใจวูฟแฮมตันครับแล้วก็อีก choice หนึ่งเนี่ยขออนุญาตติดไปที่แดนเหนือเนาะเชื่อว่าน่าจะเป็นคู่หนึ่งที่เกิดสกอร์กันเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นติดไปด้วยอีก choice ครับ ประเด็นที่2ไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนอสตุตการ์ดครับวันนี้เปิดดินทานพบยูเนียนเบอร์ลินครับสำหรับคู่นี้ไว้ใจที่เจ้าถิ่นอย่างสตุตการ์ดนะครับคือตอนนี้ถ้ามองในมุมความต่อเนื่องเนี่ยก็ดีกว่ายูเนียนเบอร์ลินเยอะนะครับสำหรับยูเนียนเนี่ยก็มีฟอร์มที่ดีขึ้นแหละแต่ว่า ก็ยังไม่แน่ไม่นอนครับหลักๆช่วงหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเป็นการแบ่งแต้มเนาะแล้ววันนี้รับบทเป็นผู้มาเยือนครับซึ่งเกมเยือนเขาก็ไม่ได้ถือว่าดีอยู่แล้วเนาะบทสุดท้ายแล้วเชื่อว่าถ้าเทียบกันระบบความเฉียบคมเกมรุกเนี่ยสตุ๊ตการ์ดยังน่าลุ้นน่าเชียร์กว่านะครับเพราะฉะนั้นเอียงใจที่เจ้าถิ่นอย่างสตุ๊ตการ์ดแล้วกันครับ อเดิร์ฟสุดท้ายนะครับนู่นเลยไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วกันครับเป็นทางสตาร์บุกเนาะวันนี้เปิดดินทานพบทีมโซนบ๊วยอย่างเม็ดครับสำหรับคู่นี้เนี่ยไว้ใจที่เจ้าถิ่นอย่างสตาร์บุกครับเลขหนึ่งครับเชื่อว่ายังไงวันนี้คือไม่เจ้าก็เจี๊ยบนะมุม3แต้มเนี่ยส่วนตัวมองว่าสูงมากๆครับความมั่นใจก็ดีแล้ววันนี้ในถิ่นฐานก็ถือว่าเล่นดีด้วยนะครับก็เจอเม็ดที่อยู่ในโซนบ๊วยแบบนี้เนี่ยคือเม็ดครับถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เม็ดเนี่ยคือฟอร์มก็ไม่ได้ดีเนาะแล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องเกมรับนะครับก็เชื่อว่ายังไงครับวันนี้ไม่น่ารอดเนาะเพราะฉะนั้นเอียงใจที่เจ้าถิ่นอย่างสตาร์บุครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสั้นๆง่ายๆได้ใจความครับ3ออเดิร์ฟเอาไปเน้นเอาไปหนักทบต้นทบดอกกันได้เลยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะสำหรับตัวหน้าช่องวันนี้ครับ3ออเดิร์ฟอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วยแล้วกันครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ